Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
อ๋อมีความรัก
ฮะ
รักทำให้คนตาบอด
โอ้ยว่าจะถามสาระนะ
อยากจะคีมีโนโตะเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ไม่นะไม่นะ แล้วลุงบินยืนนิ่งเลยนะ
อ๋อไม่หรอก
หันมองซ้ายมองขวาเลยนะเหมือนแบบมองรถอะ แต่อันนี้เป็นรถเป็นฆาตกร นั่นไง
โอ้ ไม่มี ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งไปผิดทางรีบปั่นดิ เอาให้เสร็จปั่นปั่นดิปั่นดิเดี๋ยวไม่เสร็จเครื่องเนี้ย
มันเดินไปไหนวะนะ
โอ้โหไม่มีใครปั่นเลย โอ้เครื่องนี้ไม่เสร็จ เจริญเจริญ
โอ้โหเดสลิเกอร์
ลุง แล้วคือทำไมมันไม่ปั่นต่อวะลุงบินอะโอ้
เดี๋ยวมันกลับมาอีกคนนะ
ไม่ไม่อีกคนนึงอะ แม่งวิ่งหนีกลัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ ควยแล้วเครื่องนั้นก็ไม่เสร็จ
เพ
ไม่
ปั่นดิ
มันไฟฮัลโหลแฮกรูนปะ
ไม่เสร็จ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 
ผมลากมาให้แล้วนะผมลากมาให้แล้ว
มีแฮกรูนเปล่า
เสร็จเสร็จ ลุงบินมันกลับมารับผิดชอบแล้ว หลังจากที่โดนบ่นไปว่ามึงทิ้งทำไมอ่ะ
รีบเลย ก่อนจะล้ม
สองเครื่องแหละ
มันทิ้งผมไปละ ไปเครื่องติด ก็ไม่เท่าไหร่นี่ งั้นอ่ะ เดี๋ยวเคปากดีแล้วหนึ่ง
ก็หลุดอะครับ
พัดดูไหนอะลมไม้ได้ปะ
อยู่ชั้นสองชั้นสอง
มันอยู่กับพี่ปะ
กำลังแก้สถานะหมอลำอยู่
อยู่กับผมอยู่กับผม มันไม่เอาผมวะ มันรู้ว่าผมตึงอะ ก็มาดิ ไม่ตึงละไอสัตว์ อุ้ยไอสัตว์เลยไม่ได้มอง สัตว์เอ้ยไม่ได้มอง หน้ามืดอยู่จ้า สวยได้อีกเครื่องหนึ่ง ใครวิ่งอยู่กันตรงๆสองคนวะนะลุงบินสองคนเลย
ปั่นเสร็จไง
เฮ้ยไอเหี้ยแม่งเฝ้าเลยไอสัตว์เอ้ย ไอสัตว์กูยังไม่ทันได้ย่อใส่มึงเลยเพื่อน โอ้โห ยังไม่ได้ใช้ไม้เลย มันแค้นเว้ย มันเฝ้าเลย ไอ้ยปั่นอีกเครื่องนึงให้เสร็จดิ แล้วก็เปิด
ติด
เฟสสองให้มาช่วยอ่ะ จะบอกนะว่ายังไม่ปั่นสักเครื่องเลย
เพิ่งจะเสร็จเครื่องเดียวเอง
ไอ้เหี้ย มันเฝ้าอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ก็ต้องแลกเฟสอ่ะ ดึงนี่ ลุงบินดึงนะลุงบิน ใครเนี่ยคนไหนใครวะเนี่ยเอ้าลุงบินทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ใช่คนละคน
เอ้าอะไรของมันวะ
บันนิ่งลงบิน
โอ้ยัง เอ๋อเลยเหี้ยลุงบิน งั้นดึงก่อนก็ได้มั้งดึงช่วยมั้งอ่ะ
เนี่ยมีตรงเนี้ยตรงที่มันโดนเลยเนี่ย
ไปเลยไปเลยผมดึงให้ผมดึงให้ไปเลย
ให้กูอยู่ไหม
เดี๋ยวลากให้เดี๋ยวลากไปเล่นฝั่งนู้นให้ ไม่เอาไม่เอา เขาห่วงเครื่อง
A few moments later.
ไม่ต้องฮิวแม่งแล้วไอสัตว์ปั่นก่อนเลยเครื่องแม่งติดกัน
แล้วก็เต็มเครื่อง
เสกดีกว่าวะ อะไรคุณกล้วย
ปั่นเครื่องเดิมให้อยู่
มาวะ มาวะ
อุ้ยไม่โดนตาเป็นอะไรอ่ะ
ใช่นะตาเป็นไรนะ ปั่นเครื่องนี้ดีกว่า ลุงกล้วยขำอะไรครับลุงกล้วยเมื่อกี้เจอโปรด้วยลุงกล้วย มาละ แพทปั่นเครื่องนั้นเลย
ปั่นอยู่ครับ
เจ็ดเป็ดหาโทเทมเสกไม่เจอ อยากเสกแถวเนี้ย ไปไหนหมดวะโทเทม มันไล่แพทอยู่ปะ
ไม่แต่เหมือนมา เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย คุณเดชไปปั่นเดี๋ยวผมไปวิ่งล่อช่วย อยู่กับผมนะอยู่กับผมนะ อยู่กับผมปั่นเลยคุณเดชชิวๆชิวๆชิวๆ มันไม่เอามันกลับมันกลับ ว้ายเสร็จแล้วเว้ย มาประตูบ้านเล็กได้นะ ทันเปล่าวะกูจะล้มก่อนมันอะ
พี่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 
ช่วยได้ช่วยได้ไม่มีมันโดนยิงหรือโนวันอะ
มีโนวันวะตีจีล้มอ่ะ
อย่าเพิ่งล้มนะ คุณเดช เดี๋ยวไปเสกโทเทมก่อนแล้วนึง
มีลูกเองอ่ะเดี๋ยวให้แพทใช้ก็ได้เออลากมันไปให้หน่อย
มีลูกเองโอเค มันกลับไปเดี๋ยวผมเสกโทเทมฮิวตรงนี้ เอ้ยลุงไอ้คุณเดชออกได้ออกเลยนะ
อะไรผมอยู่อีกบานเปิดฝั่งอีกฝั่งเปิดได้ปะ
ไอ้ฝั่งยังไม่เปิดมั้ง
เออกำลังไปเปิด เดี๋ยวไปเปิดให้เดี๋ยวไปเปิดให้
เพิ่งเปิดว่ะ
แต่ประตูข้างๆเปิดแล้ว
โอ้พาเลท
ผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปบล็อกให้
ผมมาบ้านเล็กผมมาบ้านเล็กผมมาบ้านเล็ก
โอเคมาเลยผมฮิวเสร็จพอดี
อุ้ยเกือบโดน
ไป
มาหน้าต่างกันโดนหน้าต่าง
ไปไปเดี๋ยวผมบล็อกให้
อุ้ย
เดี๋ยวผมบล็อกให้ผมบล็อกให้ทันเปล่าวะ
ทันหลุด
ทันทันทัน ไปบ้านเล็กเลย
ที่มันหลุดแล้วไม่ต้องบล็อกก็ได้
มันชักลูกแม็กมันชักลูกแม็ก เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย สวย
จงเฮ้ย
แพทบังแพทบังแพทบัง บังไว้แพท สวย
อยู่โชว์ไหมเอ้ยระวังให้มันดึงนะไปแล้ว ระวังให้มันยิงไกลแล้วมันโดนโดมันนะ แน่นอน
ไม่น่าใส่เรามาหรอกมั้ง
โปรดเธอช่วยสงสารผู้ด้อยโอกาสทางความรักช่วยเอาหัวใจมาบริจาคให้ฉันได้รับฟัง